เจ้าก้อนขอใส่รถสูตรหนึ่ง
เอา เปลี่ยนกันเอา อันนี้ กำลังร่วมกันสร้างบารมีตัวนี้จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ไปฮอดอนาคตให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง บ่ได้ จ้างสร้าง บ่ได้มีงบประมาณ เป็นเงินบริจาคที่ร่วมกัน ผู้เล็กผู้น้อยผู้สอบสองสอบเหล็กผู้ละเส้นสองเส้น เนี่ย พี่น้องชาวบ้านนาไผ่รุ่นนี้ กำลังรวมกัน บูรณะ เขาเอิ่นว่า แก้ปัญหาเรื่อง กำแพง กำแพงวัด ที่ติดร่องน้ำเนี่ย มันพัง เพราะว่าน้ำเซาะ ก็เลยจะเฮ็ดเป็นบล็อก ซอยกัน เฮ็ดเป็นบล็อก เพื่อที่ได้ถมดิน กันกำแพงพัง เพื่อจะให้วัดว่าได้อยู่อย่าง ปลอดภัย ได้เป็นที่สถานที่ไว้ ให้ ลูกหลาน ได้ มาทำบุญ ให้พระสงฆ์องค์เจ้า ได้พักอาศัยปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นศูนย์รวมศูนย์กลางของ หมู่บ้าน เอาหันหน้าขึ้นมาแน่สิได้จารึกไว้ว่ามีไผแน่นี่ เสียงดังบ่ได้ยินกัน